Never give up 苦しいほど切ない Just tell me why, baby. They might call me crazy for saying I fight until there is no more. 憂いを含んだ閃光眼光は感覚的衝動 Blinded I can see the
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับกลับเข้าสู่Padzang Channel อีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็เข้า Scrap Mechanic อีกครั้งนะฮะจากคลิปที่แล้วที่เราแข่งสร้างมอเตอร์ไซค์กันไปก็ปรากฏว่าเซิร์ฟ lag กระจุยกระจายเลยนะฮะก็เลยมาทำคลิปแยกเป็นการสาธิตในการสร้างมอเตอร์ไซค์แบบตัวๆเลยนะฮะณจุดๆนี้
นะจ๊ะ
ก็พบกับแขกคนเดิมเช่นเคยครับ อาจารย์เอเลนเบเกอร์ฮะทางสายมือนั่นเอง
ฮัลโหล
แล้วก็มีแขกรับเชิญคนใหม่ล่าสัตว์เอ้ยไม่ใช่ล่าสุดนะฮะ
ล่าสัตว์
ก็คือน้องโดโดพิมพ์พิมุนการนั่นเอง สวัสดี
ครับผม ดีครับ
งับกบ <laughs> งับกบ งับกบอะไรเหรอ
งับกบด้วยนะงับกบด้วย
คอนเซปต์ไงพี่
งงเลยทีเดียวนะจุดนี้ โอเคฮะก็พอดีน้องโดโดเนี่ยเขาเพิ่งเข้ามาได้ไม่นานนะฮะ ก็มาจอยได้ประมาณเมื่อไม่นานมานี้นะฮะ วันนี้ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็จะมาทำคลิปการสาธิตการสร้างมอเตอร์ไซค์ในแบบของตัวเองนะฮะ โอเคเราไปดูกันเลยดีกว่าชุบ
Let's go.
นี่ฮะนี่คือตัวอย่างมอเตอร์ไซค์สาธิตของเรานะฮะเป็นมอเตอร์โชว์เลยทีเดียวนะจุดนี้
เดี๋ยว
อุ้ย
อุ้ย
ตกใจ ไปเปิดอะไรตอน
นะครับ
โอเคเรียบร้อยนะโอเคก็อย่างที่เห็นนะฮะนี่ก็เป็นมอเตอร์ไซค์สาธิตนะฮะทั้ง3คันนะฮะก็คือคันแรกก็คือคันนี้ฮะที
เดี๋ยว่
ผมใช้แข่งตอนคลิปที่แล้ว
มันมีการ ตกใจ
เอา
เอาใครอยู่ในระยะมันนะ
เดี๋ ยว เฮ้ยมอเตอร์ไซค์ของเขา
ขอเข้า
อุ้ยมอเตอร์ไซค์
ไปดูแลลูกแป๊บนึง
เดี๋ยวท่านผู้ชมฮะตอนนี้เราเจอพลังงานบางอย่างฮะทำให้มอเตอร์ไซค์ขยับได้
ลูกใจเย็นลูกใจเย็นลูก
แต่ เราต้องฟาดมันสักทีฟาดมันสักทีโอเค หายดื้อแล้วโอเค อันนี้ก็คือจะเป็นมอเตอร์ไซค์แบบอย่างง่ายนะฮะที่ข้าพเจ้าใช้แข่งในคลิปที่แล้วนะฮะก็ไม่มีอะไรมากเป็นไม้ทั้งคันเลยโอเคเราก็จะใช้คันนี้ในการสอนนะโอ้ย เดี๋ยวโยกลูกอย่าคึกอย่าคึก
อย่าคึกอย่าคึก แหลกมากไหมถามก่อน
อย่าคึกโอเคเดี๋ยวไม่แหลกเท่าไหร่กำลังดีกำลังดี
โอเค
โอเคเดี๋ยวเราก็จับคืนไว้ก่อน ก็สำหรับหลักการในการสร้างมอเตอร์ไซค์ก็คือการสร้างระบบ balancing นั่นเองนะฮะ
ตามนี้เลยนะฮะ
ถ้าทุกคนที่เคยดูคลิปของเราที่ผ่านมานะฮะก็จะอาจจะแม่นเรื่องสปริงกันแล้วนะฮะก็คือว่าเราใช้หลักการสปริงเนี่ย ก็คือเป็นการสร้างแรงเหวี่ยงนะฮะ อย่างที่ทุกคนเคยดูกันนะฮะ ก็คือเราจะติดกับเซนเซอร์ ก่อนนะฮะ เซนเซอร์แล้วก็เชื่อมไปที่ controller เสร็จปุ๊บ ตอนนี้แหละที่สำคัญนะฮะ ก็คือเราต้อง โยงในลักษณะของการไขว้กันนะฮะ เพื่อทำให้สามารถ เข้าใจง่ายนะฮะ ก็คือว่าถ้าสมมุติว่า มอเตอร์ไซค์เนี่ย ถ้าสมมติว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยเอียงไปทางซ้าย
เอ้า
เอียงมาทางซ้ายนะฮะ ก็คือว่าเราต้องให้ไอตัวสปริงเนี่ยตบรถไปทางขวา นะฮะ นี่มันก็จะเป็นลักษณะนี้ โอเค ส่วนถ้าล้มไปทางขวาก็ให้ตบมาทางซ้าย คือพูดง่ายๆว่า ตบไปทางไหนเนี่ย ให้ตีกันตรงกันข้ามนะฮะ นี่เดี๋ยวให้ดูนะฮะ เนี่ยฮะ ก็คือว่าเซนเซอร์เรา ถ้าสมมติเซนเซอร์อยู่ทาง ซ้ายของรถนะฮะ ก็คือเราจะทำการเชื่อม controller แล้วก็โยงมาทาง controller ตัวสปริงตัวนี้นะฮะ ก็คือว่า ให้มันสามารถตบรถอ่ะ ตรงกันข้ามกันตีไปทางขวานะฮะ ก็คือถ้าในทิศทางก็คืออันนี้เป็นทิศทางสีฟ้านะฮะที่ตั้งไว้ โอเค แล้วก็ทางซ้าย เอ้ยไม่ใช่ขอโทษ ก็คืออันนี้เซ็นเซอร์ทางขวาลงรถ พอ detect ทางขวาเสร็จปุ๊บ มันก็จะให้รถเนี่ยตบไปทางซ้าย นะฮะ ก็คือเพื่อตบให้มันเป็นการรักษาสมดุลนะฮะ นี่ อันนี้ก็คือ อ้าว ล้อล่ะ ล้อหาย
ใครปลดล้อเลยใครปลดล้อ
เดี๋ยว ใครเอาล้อออก ใครเอาล้อออก
โอ้โห
อะไรเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว ล้อนี้เลยเหรอ
มันหมุนไม่ได้นะไม่มี
เดี๋ยวปล่อย พี่ลง หมุนได้นะ แต่ว่าแรงเหวี่ยงมันจะมหาศาลมาก ไอ้บ้าล้อคัน เอาล้อเดิมสิลูก แหม เออ ต้องเชื่อมมอเตอร์ให้ด้วย
มันเชื่อมอยู่แล้ว
เชื่อมมอเตอร์ให้ด้วย
มันเชื่อมอยู่แล้ว
เชื่อมอยู่แล้วใช่ไหม อ๋อโอเคครับไป ก็คืออย่างเงี้ยฮะ เนี่ยฮะ เวลาเราเอียงไปทางไหนนะฮะ มอเตอร์ไซค์มันก็จะตีกลับมาที่เดิมนะฮะ ณ จุดนี้ ก็คือลักษณะเป็นการตีแบบตรงกันข้ามนะฮะ นี่ เนี่ย เราขับยังไงก็ตามแต่มันก็จะ ไม่มีทางล้มเด็ดขาด นี่ตอบอย่างนี้ก็คือ ไม่ว่าเราจะเอียงซ้ายหรือเอียงขวานะ มันก็ไม่มีทางล้มเด็ดขาด โอเค
ยกเว้นว่าคุณจะตั้งค่ามาไม่ดี
เรียบร้อย ทำไมอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะโอเค อุ้ย ชน เรียบร้อย โอเค ตอนนี้เราก็จะมาดู มอเตอร์ไซค์ของแต่ละคนกันนะฮะ เริ่มจาก นี่น้องใหม่เลยโดโด โดโดลองอธิบายมอเตอร์ไซค์ซิว่า มีหลักการอะไรยังไงบ้าง
เอ่อ
อ้าว
อืม
<laughs> แล้วหาย
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวอธิบายหน่อยว่าคันนี้พิเศษกว่าปกติอย่างไรบ้าง
ไม่รู้พี่
อ้าว <laughs> ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวสร้างเองจริงหรือเปล่าเนี่ยทำไมไม่รู้อ่ะ
สร้างเองพี่เดาเอา
ใช่ เดาเอา
โอ้โห
โอ้ยเก่งไปแล้วถ้าเดาเขาได้ขนาดนี้ ก็คือถ้า
เทพเทพพี่เทพเทพ
ดูจากหลักการเนี่ย เทพ ยังเคลมว่าเทพนี่ มอไซค์น็อกเอาท์พิเศษตรงที่ว่าสามารถ ยกล้อเองได้นี่ยกได้ทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยทีเดียวนะจุดนี้โอ้โหพยศนี่ ก็คือใช้หลักการในส่วนของสปริงนะฮะก็คือสร้างแรงเหวี่ยงมหาศาลนะฮะในการ ยกตัวรถไปในทางทิศทางที่เราตั้งค่าไว้ นะฮะ นี่ ไหนดู นี่น้องเขาได้ตั้งค่าสปริงเอาไว้นะเนี่ยสังเกตที่สปริงใต้ท้องรถนะฮะ นี่มันจะ เกิดแรงกดทำให้เกิดแรงเหวี่ยงนะฮะ นี่เราก็จะสามารถ ยกล้อ หน้าหลังได้ นี่ ใครสนใจเอาไปลองทำได้นะฮะณจุดนี้โอเคไหนดูของ อาจารย์เอเลน
อันนี้น่าจะสร้างพร้อมกับรถคันนั้นของพี่โจนะครับ <laughs> ไม่ใช่คันนั้นนะไม่ใช่คันที่พี่โจเอามาให้ดูนะครับคันเนี้ย
อีกคันหนึ่งเดี๋ยวค่อยโชว์
ครับ
โอเค อธิบายว่ามีที่มาอย่างไรบ้างคันนี้
ก็คอนเซปต์ผมก็ตามที่หลายๆคนน่าจะรู้คือเอามาจากการ์ตูนนะครับก็อย่างคันนี้เอามาจากเรื่อง Fate/Zero ของ ของเซเบอร์นะครับชื่อว่าอะไรนะ Cuirassier หรือในภาษาของ ภาษาอะไรวะลืมแล้ว พี่โจอธิบายอีกทีดิ
อ้าว
ลืมภาษาวะ
ก็
สวีทภาษาอะไรนะ
โอเคก็คือคันนี้ชื่อว่า Cuirassier นะฮะ Cuirassier ภาษาฝรั่งเศสแปลว่า ม้าเหล็ก ก็คืออาชาศึกอาชาเหล็กนั่นเอง
อุ้ย
ก็คือรถคันนี้มีลักษณะเป็นแบบ เหมือนม้าที่สวมเกราะอีกทีหนึ่งนะฮะเวลาพวกทหารม้าหุ้มเกราะนะฮะก็คือคนขี่ก็คือหุ้มเกราะเหมือนกันแล้วก็ตัวม้าเองอ่ะก็ต้องใส่เกราะเหล็กด้วยเหมือนกันก็เลยเรียกว่า Cuirassier นั่นเองฮะ ก็คือเซเบอร์เนี่ยก็ใช้คันนี้ในการไปสู้นะฮะ นี่โอ้ยพยศ
มาพยศมาพยศใครไปติดเซ็นเซอร์อะไรเพิ่มมันเนี่ย
มาพยศเลยทีเดียวนะจุดนี้ โอเค เวลานี้แหละที่ข้าเราคอยของข้าพเจ้ามั่งนี่ เดี๋ยวให้ดูแล้วกัน นี่เราก็ทำการเปิดในส่วนของบลูพินขึ้นมานะฮะณจุดนี้เราสอนไปด้วยเลย ก็คือว่า เราสามารถเซฟสิ่งประดิษฐ์ของเราได้ภายในตัวนะฮะนี่ข้อดีตรงนี้ เดี๋ยวดูซิมอเตอร์ไซค์เราอยู่ไหนวะ นี่เจอแล้ว
ติดเพื่ออะไรเนี่ย
เดี๋ยวคอยดูครับ3 2 1
อื้อหือ
นี่ เทปะล่ะเทปะล่ะ นี่ นี่ครับ มอเตอร์ไซค์ของข้าพเจ้า
ดูหน้าสิดูหน้าสิ
มอเตอร์ไซค์โมฮอคนี่
โอ้โห
ดูหน้าก่อนดูหน้าก่อนนี่ไม่มีใครกล้าสร้างอีกแล้วนะณจุดนี้นะฮะ
มอไซค์โมฮอคครับ
นี่ฮะทรงผมแบบโมฮอคเลยนะฮะนี่ยิงฟันให้ด้วยมีลูกตามีจมูกนะฮะณจุดนี้ นี่แล้วก็ข้างหน้าครับโดดเด่นไม่เหมือนใครฮะมี
เหมือนสุนัขนะ
ขาตั้ง แบบ
<laughs> ติดป้ายจะเข้ามาก
ขาตั้งจอดรถ เอาไฟมาอย่างไงล่ะนั่น นี่ บอกก่อนว่าคันนี้นี่คือแบบสุดยอดแห่งความเสถียรแล้วฮะ ดูจากรูปร่างแล้ว นี่เดี๋ยวใครดูนะ นี่เอาขายกว้าถังขาเลยทีเดียว <laughs> บอกไว้ก่อนมอไซค์นี่ไม่มีใครสร้างได้ไม่มีใครกล้าสร้างด้วยนี่ ติดจรวดติดจรวดเอ้ยไม่ใช่ติดจรวด
เอาอย่า
ติดจรวด
มอไซค์มีข้อเสียอย่างเดียวครับคืออย่าให้มันอยู่ใกล้ๆกัน
นี่พุ่งพุ่งพุ่ง พุ่งมาแล้วนี่โอ้โหแหลกเลยแหลกเลย
โอ้
นี
ชนเพื่อน
่มา เอาจริงจริงจริง
นี่
นี่เรามาซิ่งกันนะณจุดนี้โอ้โห บอกไว้ก่อนว่าดีไซน์แต่ละคันนี้คือแบบว่าไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลยนะจุดนี้โอ้แหลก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  นี่ฮะ แล้วก็มีการจอดแบบฉุกเฉินนี่ เบรกทันทีทันใดฮะ
ผมแค่ดิฟก็เบรกได้แล้วครับคันนี้
ว่า ขาตั้ งแบบอเนกประสงค์เลยนะจุดนี้
<laughs>
น้องวิ่งไปไหนล่ะ โอเค หลังจากที่เราได้ทำการเอามอเตอร์ไซค์ของตัวเองมาวิ่งกันแล้วนะฮะเราก็จะไปลานทดสอบกันดีกว่าเดี๋ยวพักสักครู่ฮะเดี๋ยวตัดกลับมาอีกทีหนึ่ง โอเคครับแล้วก็ตัดกลับมา Scrap Mechanic อีกครั้งนะฮะวันนี้เราก็ เพิ่งบอกไปเมื่อครึ่งแรกนะครับว่าเราจะมีการทดสอบกันนะฮะผมก็เลยได้สร้างสิ่งนี้ขึ้นมาฮะเป็น แรมมหาภัยแต่จริงๆไม่มีภัยอะไรหรอกแค่เป็นแรมให้เราวิ่งขึ้นเชิดนั่นเอง <laughs> โอเควันนี้เราจะมาทดสอบว่ามอเตอร์ไซค์ของใครจะบินได้ไกลสุดๆนะฮะณจุดนี้ เป็นแบบเครื่องเดิมๆเลยนะฮะไม่ได้มีการปรับแต่งใดทั้งสิ้น
เออคิดดีตอนแรกไม่มี <laughs> ก็ว่าขึ้นไปนี่กระตุกทุกรอบ <laughs> ไม่ใช่กระตุกคือไม่ใช่กระตุกแบบแหลกนะครับมันถึงว่ารถจะตกครับ
นะ
<laughs> แบบชนเนี่ยอารมณ์ประมาณว่ารถมันชน
นั่น อันนี้เราก็จะทำการสร้างแรมเพื่อไม่ให้เกิดการสะดุดนะฮะ
โอเค
ที่เราต้องใช้พื้นปูนเนี่ยก็คือว่าทำให้มอเตอร์ไซค์วิ่งได้เรียบที่สุดนะฮะ เพราะว่าถ้าวิ่งบนพื้นดินเนี่ย กระดอนแน่นอนแล้วก็ความเร็วอาจจะไม่ได้นะฮะณจุดนี้ โอเค เดี๋ยว ใครอยากทดสอบก่อน
อ่ะครับน้องโดโดครับน้องใหม่ไปคนแรกเลยครับ
วิ่งเข้ามา
พี่เอารถพี่ออกก่อนออกจากวิถีก่อนไหม
โดโดคนแรกเลย
โอ้แหลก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 รีบแก้รีบแก้รถอยู่ใกล้ๆกันมันแหลก
เดี๋ยว โอ้ยแหลก ดี เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มอไซค์พี่ก็ของเยอะ เดี๋ยวจอดกันโอเคเรียบร้อย
โอเคครับเรา
วิ่งกลับไปใหม่วิ่งกลับไปใหม่
จะนั่งดูเราจะนั่งดูนะปึ๊บ
นี่เรามีที่นั่งแบบ VIP เลยทีเดียวนะจุดนี้
ดูเดี๋ยวต้องดูแบบ first ต้องดูแบบ first person เลยนะไป อ้าวโห
โอ้
อ้าวอ้าว
โอ้ย
fail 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 fail
ติด
ลงมาใหม่ครับลงมาใหม่ลงมาใหม่
เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
มันก็ยังวิ่งได้นะ
โดโด้งงแบบ
ขับต่อก็ได้ปะโถ
โดโด้งงครับ
เนี่ยมันลงพื้นแล้วนะ เอาใหม่เอาใหม่
มันรอได้แค่นั้นแหละ ตั้งดีๆตั้งดีๆ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ fail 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 ครับ fail
จริงๆน่าจะเอามาตั้งไว้บนพื้นปูนเลยมันจะได้ไม่กระดอน โอเค 3
3 2 1
2 1ไป
อ่ะ
ลงไปอ้าว
ผมบอกแล้วมันไม่มีแรงส่ง
มันติดขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้ยไม่ของน้องโดโด้อะต้องยกล้อขึ้นถึงจะขึ้นได้
มาไปแล้ว เออ
พร้อมพร้อม
โอเคแล้ว
take 3ลุย นี่
นี่ ลง
กี่วีวะ
ว้า ไม่ได้นับ <laughs> หรือว่าไกลอยู่โอเค
ดูว่าใครอยู่
เดี๋ยวโดโด้กลับมาแล้วก็เดี๋ยวมานั่งตรงนี้เดี๋ยว จะให้คนต่อไปมาทดสอบนะฮะณจุดนี้ จอด โอเคใคร
จอด
อาจารย์เอเลนเอาเลยไหม
เอาโหมดไหนอะโหมดธรรมดาก่อนเนาะ
หมดธรรมดาก็ได้
โอเค
โอเคเดี๋ยวขึ้นปุ๊บนับเวลาด้วยนับเองเลย
โอเคครับ
ขอโดโดน่าจะประมาณ5 วินาที
5 วินาที
เออ
ผมต้องขึ้นไปอยู่เพื่อความเท่าเทียมมันต้องมีขีดดิเดี๋ยวโอเค
ฮะ โอเค
เดี๋ยวเอียงอยู่เอียงอยู่รถเอียงรถเอียง โอเค
เอายัง
พร้อมพร้อมพร้อม
โอเคพร้อม3
2
2 1
1ไปแล้วนะ
ไป
โอ้โห
1 2 3
เออ
กี่วิฮะกี่วิเมื่อกี้
ไม่ได้นับ <laughs> ลืม
รีบนะ
นับ
วันนี้เราจะวิ่งกันทั้งวันเลยนะจุดนี้
ประมาณ 5ก็ประมาณ5 วิได้แหละ
5 วิเหมือนกันใช่ไหมโอเค อันนี้คือแบบธรรมดาใช่ไหม
โหมดหนึ่งโหมดหนึ่งต่อไปตามพี่โชว์เดี๋ยวผมค่อยเปิดโหมด2ทีหลังก็ได้ โหมดหนึ่งพอ
ได้ แบบพันหนึ่ง
นี่มีการเสียงให้คะแนนด้วยเหรอ
เท
โอ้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 
ไม่
เดี๋ยวไม่ได้ คันนี้ต้องอ้อมไกล
ออมไก่มาก น่าจะมีแบบกล้องที่3นะ
เดี๋ยวนะ เหมือนแกรี่มอสเนี่ย โอ้สาย
อ่ะพร้อมครับพร้อมครับพร้อมครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น พร้อมครับแต่โอเค เตรียมตัว3 2
3 2 1ไป
1ไป
1 2 3 4 5พอกันพอกันอะมันก็5 วิเหมือนกันป่ะ
นี่เบรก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 
มันก็5 วิอะพี่ถ้าแรงเหวี่ยงเหมือนความเร่งอัตราเร่งเท่ากันหมดเลยอะ
มั่วเบรกเบรก โอเคก็สรุปว่าเราบินพร้อมกัน5 วิ
โอเคนะ
นะฮะณจุดนี้ เดี๋ยววิ่งขอวิ่งกลับไปก่อน โอเคแล้ววันนี้เดี๋ยวทุกคนวิ่งกันหมดแล้วเดี๋ยวเราจะทำอะไรบ้าบินหน่อย
เอ้ยพี่ เราลืมอีกโหมดหนึ่งของผมไปเปล่า
เออใช่ หมวด2ใช่ไหม
โอ้โอ้แหลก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 
โอ้ ยกระตุก
ชนกันทำไมเล่า
แลก อันนี้สายป่วนอันนี้สายป่วน
สายป่วนสายป่วนถอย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 
เดี๋ยว
โอเค
ถอยก่อน นี่ ยกล้อก็วิ่งได้นะ
ฮ่า
โอเคเดี๋ยวหมวดต่อไปเนี่ยเราจะให้ทุกคนปรับแต่งแบบ เกินพิกัดเลยนะฮะณจุดนี้เราจะพุ่งแบบสุดๆไปเลยโอเค
เออ คือในกรณีรถของผมเนี่ย Cuirassier เนี่ยครับเพราะว่าที่ผมบอกว่ามีอีกโหมดหนึ่งคือที่ผมวิ่งไปเมื่อกี้มันยังเร็วไม่สุดนะครับคือแบบยังตั้งค่าระดับหนึ่งอย่างเนี่ยตอนนี้ก็ ตั้งค่าอยู่ที่เนี่ยครับเกือบสุดนะฮะก็ความเร็วอย่างที่เห็นเมื่อกี้แหละอ่ะเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น
โอเค รถเจ้าเข้าอีกแล้ว รถเจ้าเข้าอีกแล้ว
รถเจ้าเข้า
เข้าสิงเดี๋ยว
เอ้ยลูกรัก
สั่งสอนที่สั่งสอน
รถ
สั่งสอนที่สั่งสอนเฮือใจเย็นใจเย็น
โอเค เรียบร้อยอ่ะ
โอเคเข้ามา
ผมจะใช้โหมดพิเศษนะ ปรับโหมด2ครับ
โอเคตอนนี้โคเรเชียจะใช้โหมดพิเศษนะฮะ
ระยะวิ่งผมบอก
โอเคเอาน้องโดโด้ไปไหนล่ะ
เราต้องทำอะไร
โดโด้แต่งอะไร
เราต้องทำอะไร
โอเคเดี๋ยวให้โดโด้เขาแต่งตามใจชอบไปก่อนนะโอเคเราจะมาดูโคเรเชียกันนะฮะ
ผมจะเชียร์โหมด2นะครับ
โอเค โคเรเชียโหมด2ฮะพร้อม
3ผมไม่รู้เดี๋ยวลองก่อนวิ่งระยะนี้มันจะเด้งปะวะ
3 2 เออว่ะ ลืมเลยโอเค 3
เอาเหอะ 2
2 1ไป
1
โอ้มาแล้วครับ
โอ้
โอ้โห
ยโอ้โห fail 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 โอ้โห
ติดขอบ
fail fail
ติดขอบ ติดขอบฮะ ติดขอบฮะ
โอ้ย
อะไรครับ อะไรครับ fail fail
fail ครับ fail ครับ fail
fail ได้อีก
เอาใหม่เอาใหม่
กลับไปใหม่กลับไป
ความเร็วมันความเร็วดีนะครับแต่ควบคุมยากครับคือโหมดที่2นี่เป็นโหมดที่ควบคุมยากอยู่แต่ว่ามันครับบอกเลยครับว่ามันมากโอเค
นี่ครับ มาไปโอเคเอาใหม่
มาบอกแล้วม้าผมมันม้าพยศ
โอเคเอาใหม่ 3
2
2 1
1
ไปได้
นี่อ้าว
โอ้แล้วครับเอา
ไม่ต้องแล้วนี่แหละ นี่แหละ โหมดที่2ของคุณเชีย จะ <laughs> จริงๆมันบินได้นะ
ไปให้มอเตอร์ไซค์ของอาจารย์เอเลนได้พุ่งเต็มที่ฮะ จะได้เห็นศักยภาพที่แท้จริง
ต้องพูดเต็มที่มันไม่เต็มที่สักทีอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
กู landing จากเป็น พื้นก็ได้ landing จากเป็นพื้นก็ได้อะ
fail fail ไปก่อนลูก
<laughs> ดี
Holy fucking โอ้รออยู่แล้ว dinosaur! Jesus Christ, what
ไม่ อยากบินต่อด้วย <laughs> เอาเลย
fucking god,
อ่ะ
นี่ฮะมอเตอร์ไซค์คันแรกของโลกฮะที่ บินได้
ผมบอกแล้วครับรถนี่โอ้โหเบรกพอดีด้วย
นี่ เบรก อุ้ย เบรกสวย
เบรกสวยมาก
ใครที่เคยมาเมนไว้ว่าอยากได้มอเตอร์ไซค์แบบที่สามารถลอยได้นี่ฮะเห็นแล้วฮะณจุดนี้
สร้างเองกับมือครับลูกรัก ปรับโหมดเดิมก่อนเดี๋ยวมันซิ่งเกินพิกัดอีก อ้าวผี
โอเคดูของ
รถผีเจ้าเข้ารถผีเจ้าเข้าเดี๋ยว มาพยศ
เคต่อมาดูของน้องโดโด้ฮะปรับแต่งกันเรียบร้อยแล้วนะจุดนี้ใช้แทงน้ำแทนล้อรถนะฮะณจุดนี้โอเค
โอ้ จะขนาดไหนกันเชียวเฮ้ย
พุ่งมาแล้วครับ
รีบ
ติด
เป็นอะไรกับขอบนั้นป่ะเป็นอะไรกับขอบนั้นป่ะผมสงสัย
fail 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 พูดน้อยไม่พอ fail อีกอือหือคนอะไร
คนอะไร
นี่นะนี่ฮะ เป็น
โคตรเฟลเลยพี่
โคตรเฟล
เขาเรียกว่าเป็น ลักษณะเด่นของน้องโดโด้ฮะพูดน้อยไม่พอ fail อีกต่างหากฮะณจุดนี้
น่าจะจุดนี้
แต่งเร็ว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  <laughs> อยากดูอยากดู มา
มาแล้วครับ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  โอ้ยค้างค้างค้างโอเค เอา
ไป
ยังไงยังไง อ้าวยังไง
เอาไปไหน
อ้าว ไปไหน
ไปไหน
โอ้แหลกแหลกแหลก
เดี๋ยวไปไหน
แหลกแหลกแหลก
ไปไหนออกมาออกมา
แหลกครับคุณ แหลกครับคุณแหลกมาก
ไป
ออกจากตรงนั้นเร็ว
อะไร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 
อะไร
เดี๋ยว
แล้วไหนวิ่งอย่างนั้นล่ะ แล้วไหนวิ่งอย่างนั้นล่ะ
มันแหลก
นอนนอนนอน
ก็ไปวิ่งใต้เรือใต้เรือมันก็นี่สิ
โอเค ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะว่าใครอยากจะมาจอยนะฮะต้องเน็ตแรงนะ <laughs> อ้าว ต้องเน็ตแรงไว้ก่อนนะครับไม่งั้นแหลกกระจุยนะฮะณจุดนี้
เรื่องจริงเรื่องจริง
เน็ตแรงครับพอสเปคคอม
ขอนอก
เขาเรียกว่ารถผม landing จากพื้นไม่ได้ผมนี่
ฮะอะไรนะ
landing จาก
คอมสเปคคอมพี่สเปคคอม
สเปคคอมเท่าไหร่
สเปคคอมด้วย
ใช่ ของโดโดสเปคคอมเท่าไหร่
ช่างเถอะ
ช่างเอ้ย แส
<laughs>
ดงว่าด้วยโอเค
ไปแล้ว นั่นไงเคยจะรอดไหมเนี่ย ทำไมไม่ยกล้อก่อนนะ
ทำไมไม่ยกล้อ
ต้องยกล้อก่อนนะ
ยกล้อได้ไม่ใช่หรือ
เพราะว่ากรณีของน้องโดโด้อะโชคด้านหน้ามาเป็นโชคด้วยไง
ยกล้อได้
มันเป็นโชคด้วยไงมันก็เลยแบบชนแล้วมันจะเด้งกลับ
นี่ มองไกลๆเหมือนแบทคอตเลย
เอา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 
อ้าว
เอา เอาเอารถข้างไหม
เดี๋ยว
มีงี้ด้วย
เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นนะเมื่อกี้ออกจากที่นั่งปุ๊บพุ่งเลย
รถวิ่ง รถพุ่ง
ออกจากที่นั่งปุ๊บพุ่งเลย
พุ่งเลยรถพยศอีกแล้ว
แล้วมาอ้าวชน
แล้วจะขยันชนทำให้เซิร์ฟแหลกเนาะ
เฮือก อันนี้ออกแนว
มันแหลกอยู่แล้ว
อ้าวไปไหนละ
ค้างค้าง ค้าง
ค้าง
หลุดหลุดหลุดแน่นอน หลุดแน่นอน โอ้โห
โอเคยกล้อได้ยกล้อได้อย่าลืม โอเค
พี่
อยู่ขอบไปมันเซ็นเซอร์มันชน
ขอบถนนพี่ ขอบถนน
โอ้โห
ก็ว่า
อ้าวถอยเดี๋ยว
ถอย
ถอย
ถอยถอยไก่
ดีกว่า
เอาไปเรื่องอะไรที่ไกลๆเลย
โอ้ยเริ่มไกลมากอ่ะไกล โอเคเอาแล้วนะ
โอเคพร้อมไหม
พร้อม
พยักหน้าละพยักหน้าละ
3 2 1ไป
ไป ยกล้อ
นี่อ้าวไอพ่นอ่ะ
อ้าวเพิ่งติด เฮือ
อะไรวะเนี่ย
เฟลกี่รอบ
เมื่อกี้ขึ้นสวยนะแต่ไม่มีไอพ่น
ไม่งั้นพุ่งมาแล้ว
กรรม
บัดแล้วให้ยกล้อ จำไม่ได้อีกแล้วมอเตอร์ไซค์ตัวเองนะนั่น เขียนว่าอะไรครับอ๋อไม่ได้เขียนอะไรครับ โอเคต่อมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มอเตอร์ไซค์ข้าพเจ้า พร้อมแล้ว เดี๋ยวขอไปวางก่อน เดี๋ยวนะ นี่ ว่านี่มีขาตั้งมีขาตั้งนี่สามารถเล็งก่อนขึ้นเล็งก่อนขึ้น โอเคพอแล้ว3 2 1
2 1
ไป
อ้าวเด้ง ไปไหนแล้ววะนั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยลอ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 ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยบินได้มอเตอร์ไซค์บินได้ ไปแล้ว โอ้โห ลอยแล้วลอยแล้ว
ลอยละล่องไง
เดี๋ยวเอาขาขึ้น กระเด้งกระเด้งกระเด้ง กระเด้ง
<laughs>
กระเด้ง เพิ่มแรงเหวี่ยงเพิ่มแรงเหวี่ยงเพิ่มแรงเหวี่ยงนี่นี่นี่ นี่ ว้าพุ่งพุ่งพุ่ง
ผมนี่ติดขอบสนามเลย
นี่นี่นี่ ว้า
พี่โจกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
โอเค พี่ติดใจอยู่แป๊บนึง แป๊บนึง โอ้โห มอไซค์แรงมาก
ว้า stop ได้ด้วย
เป็นอะไรที่ แน่นอนฮะณจุดนี้ ประเด็นคือ อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นู่น โอเคเจอละเจอละ เดี๋ยว นี่นี่นี่
อยู่ไหนวะ
กำลังมาแล้วกำลังมา
ไหนเว้ย
พุ นี่ไงพูมาแล้ว
อ๋อ
เฮีย
เฮือ
เบรกเบรก
เบรกไม่อยู่ด้วย
stop stop
เยสเบรกขาเดียวด้วย
น่าบอกแล้วมอไซค์พี่นี่แหละ เทพเทพเทพนี่นี่นี่ โอเคเราก็ จอดแล้วนะฮะ โอเคแข่งกันเรียบร้อยแล้วเฮ้ยทำป้ายนี้ด้วยเหรอ
ไป stop
น่า เอาไว้ใช้ในโอกาสต่อไป โอเคเดี๋ยวเราจะปิดคลิปกันเลยดีกว่านะจุดนี้
จุดนี้
ก็ณจุดนี้นะฮะก็ทดสอบกันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับมอเตอร์ไซค์วิบากนะฮะณจุดนี้ปรากฏว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ลำบากมาก
<laughs> ตามชื่อ
มอไซค์เฮงซวย
มอไซค์
มอเตอร์ไซค์แห่งซวยนะฮะ
มอไซค์ตัวเองด้วยนะ
นี่ มอเตอร์ไซค์ตัวเองด้วยนะ
เซ็งเว้ย
ณจุดนี้ เซ็งเว้ยนานโอเคก็ต้องขอขอบคุณน้องโดโด้นะฮะสำหรับแขกรับเชิญใหม่ล่าสัตว์ล่าสุดในวันนี้นะฮะ
ล่าสัตว์
ณจุดนี้ ล่าสุด และเชื่อว่าสนามนี้ก็คงได้ใช้ในโอกาสต่อไปนะฮะถ้าเราได้สร้างสิ่งประดิษฐ์ที่ใช้ความเร็วนะฮะโอเค
ชาติหน้าพี่ชาติหน้า
ชาติหน้าโอ้โห edition หน้า เดี๋ยวคลิปที่แล้วบอกว่าอะไรนะปีหน้า
ปีหน้า
อันนี้ชาติหน้าเลย
ชาติหน้าและอันต่อไปนี่คืออะไรอะ
อันนี้ชาติหน้าเลย
แล้วอันต่อไปอะไรวะเนี่ย
อ่ะต่อไปนี้คงไม่เหลืออะไรแล้ว คงไม่เหลือให้ดูแล้วณจุดนี้โอเคก็สำหรับวันนี้โจแพดซังอาจารย์เอเลนเบเกอร์และน้องโดโดนะฮะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ